นี่คือเรื่องราวที่อาจทำให้คุณตกใจ สหภาพแรงงานการบินไทยออกมาป้องกันตัวอย่างหนักแน่น โดยอ้างอิงถึงกฎหมายแรงงานย้ำว่าคดีออมสินไม่ใช่แค่เรื่องเงินของบริษัทแต่เป็นการขโมยเงินของพนักงานแท้ๆ และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปแล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แต่ก่อนอื่นลองมาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดยิบ เพื่อให้ทุกคนที่ไม่คุ้นเคยกับโลกการบินและกฎหมายเข้าใจง่ายๆ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าสหภาพแรงงานการบินไทย หรือสรกทได้เผยแพร่แถลงการณ์ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 เพื่อตอบโต้ความเห็นของผู้ดำเนินรายการจากสถานีโทรทัศน์ข่าวหุ้นทีวีที่วิพากษ์วิจารณ์จดหมายของสหภาพแรงงานการบินไทย ถึงประธานกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน หรือไทยเกี่ยวกับกระบวนการสรรหาและแต่งตั้งกรรมการบริษัทสหภาพต้องการให้ทุกคนเข้าใจข้อเท็จจริงอย่างถูกต้อง ดังนี้ ประเด็นแรก สถานะของสหภาพแรงงานการบินไทย ในอดีตสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย ได้จดทะเบียนภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พุทธศักราช 2543 แต่เมื่อการบินไทย ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจอีกต่อไปสหภาพนี้ก็สิ้นสุดสถานะไปโดยอัตโนมัติตามกฎหมาย เหมือนกับเมื่อบริษัทเปลี่ยนรูปร่างสหภาพ ก็ต้องปรับตัวตามปัจจุบันการบินไทย กลายเป็นบริษัทเอกชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วสหภาพแรงงานการบินไทย จึงได้จัดตั้งขึ้นใหม่ภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานพุทธศักราช 2518 ซึ่งเป็นกฎหมายหลักสำหรับสหภาพแรงงานในภาคเอกชนนี่เป็นการปรับตัวที่สำคัญ เพื่อให้สหภาพยังคงปกป้องสิทธิองค์พนักงานได้ต่อไปและสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเรื่องนี้ลองนึกภาพดูว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้คล้ายกับการที่ทีมกีฬาต้องปรับตัวใหม่ เมื่อกฎกติกาเปลี่ยนเพื่อให้ยังคงแข็งแกร่งและเกี่ยวข้อง ประเด็นที่ 2 การหักกลบลบหนี้กองทุนบำเหน็จพนักงานโดยธนาคารออมสิน เมื่อการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการตามคำสั่งของศาลล้มละลายกลางกฎหมายอนุญาตให้เจ้าหนี้หักกลบลบหนี้ได้ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นลูกหนี้และมีเงินฝากในธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ด้วยธนาคารนั้น สามารถใช้เงินฝากนั้นชดใช้หนี้ได้เลยถ้าทุกธนาคารทำแบบนี้การบินไทย คงล้มละลายทันทีแต่กรรมการหลายคนของบริษัทได้พยายามขอร้องธนาคารที่รู้จักให้หลีกเลี่ยงเรื่องนี้เพื่อช่วยบริษัทผ่านพ้นวิกฤต แต่กรณีธนาคารออมสินนั้น แม้นายวัชราต่อจะไม่ได้เป็นกรรมการธนาคารในตอนนั้นแต่ในฐานะอดีต ประธานเขาคงคุ้นเคยกับระบบการทำงานของธนาคารเป็นอย่างดีในฐานะกรรมการการบินไทย เขาควรเข้าใจว่าบริษัทกำลังเผชิญกับความยากลำบากและเสี่ยงล้มละลายมากแค่ไหน ดังนั้นเขาควรใช้ความสัมพันธ์อันดีเพื่อเจรจาช่วยแก้ปัญหาไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจเห็นว่าเป็นเรื่องปกติแต่บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการใช้ความรู้ความสัมพันธ์เพื่อช่วยเหลือจริง ๆ หรือเปล่า ใจความสำคัญที่ต้องชี้แจงคือเงินที่ออมสินใช้หักนั้น ไม่ใช่เงินฝากของการบินไทย แต่เป็นเงินของกองทุนบำเหน็จพนักงาน เหมือนกับเงินประกันภัย หรือเงินออมพิเศษสำหรับพนักงาน ถ้าเป็นเงินของบริษัทจริง ก็คงไม่มีการฟ้องร้อง เพราะธนาคารมีสิทธิ์แต่ที่นี่ต้องขึ้นศาลเพราะเงินกว่า 2,000 ล้านบาท เป็นของพนักงานและศาลฎีกาในที่สุดก็พิพากษาให้ออมสินคืนเงิน พร้อมดอกเบี้ย 5% ต่อปีเพื่อให้บริษัทจ่ายให้พนักงาน ลองคิดดูด้วยสามัญสำนึกหากนายวัชราต่อใช้ความรู้จักเพื่อเจรจาช่วยตั้งแต่แรกปัญหาคงไม่บานปลายออมสินก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยและพนักงานก็ไม่ต้องเดือดร้อนจากเงินบำเหน็จที่หายไป ดังนั้นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมาภิบาลแต่เป็นเรื่องสามัญสำนึกและความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจ และนี่อาจเป็นจุดที่จุดประกายความเห็นต่าง คุณคิดว่านี่เป็นความผิดพลาดจริงๆหรือเป็นการตีความที่เกินเลย ประเด็นที่ 3 การจัดหาเครื่องบิน A320 ที่ไม่มี Crew Rest เรื่องการซื้อเครื่องบิน A320 ที่ไม่มีห้องพักสำหรับนักบิน Crew Rest ทำให้เครื่องนี้เหมาะสำหรับเที่ยวบินในประเทศหรือระยะใกล้เท่านั้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ไทยสมายขาดทุนในสมัยที่นายปิยสวัสดิ์เป็นรองกรรมการบริหาร DD ของการบินไทยในตอนนั้นบริษัทจัดหาเครื่องบินทั้งแบบลำตัวกว้างและลำตัวแคบ โดย A320 มาแทน B737 ที่ใช้บินในประเทศและเส้นทางสั้นรวมถึงแทน A300 ถึง 600 ที่เก่าและต้องปลดออกจากฝูงบิน สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักเครื่องบิน A320 เป็นแบบลำตัวแคบไม่เหมาะบินไกล ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมี Crew Rest เพราะนักบินสามารถหยุดพักที่สนามบินได้ง่าย และเครื่อง A320 ของสายการบินทั่วโลกก็ไม่มีฟีเจอร์นี้เช่นกันการกล่าวอ้างว่าเป็นปัญหาคือการขาดข้อมูลที่ถูกต้องแต่สำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพดูว่ามันเหมือนกับการซื้อรถยนต์สำหรับขับในเมืองไม่ต้องมีฟีเจอร์สำหรับเดินทางไกลยาวๆ ประเด็นที่ 4 จุดเริ่มต้นของการขาดทุนของไทยสมายล์ นโยบายเปิดน่านฟ้าของรัฐบาลทำให้สายการบินต้นทุนต่ำจากต่างชาติหลายแห่งใช้ไทยเป็นฐานบินในสมัย นายปิยสวัสดิ์เป็นดีๆเขาเสนอแผนตั้งไทยสมายล์เพื่อชิงตลาดโดยกำหนดให้เป็นหน่วยธุรกิจของการบินไทย โดยให้การตลาดการซ่อมบำรุงและการบริหารอยู่ภายใต้การบินไทยเพื่อประสานงานและควบคุมต้นทุนเงื่อนไขการจ้างงานก็แตกต่างจากบินไทยปกติ แต่ปัญหาขาดทุนเริ่มหลังนายปิยสวัสดิ์ลาออกจากตำแหน่งในพฤษภาคม 2555 เมื่อกรรมการบริษัทเปลี่ยนนโยบายให้ไทยสมายล์แยกอิสระทำให้ต้นทุนพุ่งขึ้นขาดการเชื่อมโยงด้านการตลาดและการบริหารและนี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้ามการตัดสินใจแยกนี้อาจเป็นสาเหตุหลักมากกว่าการซื้อเครื่องบินแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการรวม หรือแยกเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ที่ขึ้นกับสถานการณ์ตลาด ภายใต้การนำของนางชาริตาในตำแหน่ง CEO ความขัดแย้งยิ่งเพิ่ม และในปี 2562 ก่อนโควิดไทยสมายล์ขาดทุนหนักที่สุดภายใต้เธออนาคตของบริษัทจะกลับมารุ่งเรืองหรือซ้ำรอยตกต่ำขึ้นอยู่กับกรรมการที่ต้องสรรหาผู้รู้ผู้สามารถไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์หรือการตอบแทนทางการเมืองและนี่อาจเป็นส่วนที่จุดประกายการถกเถียงคุณเชื่อว่าการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งกรรมการหรือไม่ สหภาพแรงงานเป็นองค์กรของพนักงานเมื่อบริษัทขาดทุนหรือใกล้ล้มพนักงานคือผู้เดือดร้อนโดยตรงดังที่เคยมีพนักงานตกงานกว่าแสนคนในอดีตเหตุการณ์นี้ควรเป็นบทเรียนให้ทุกคนรับรู้ข้อเท็จจริงสนใจและร่วมดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ และนี่แหละคือจุดที่คุณอาจอยากแสดงความคิดเห็นคุณเห็นด้วยกับมุมมองของสหภาพหรือไม่ หรือคิดว่าคดีออมสินอาจมีมุมมองอื่นมาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์เลยบางทีการเห็นต่างอาจนำมาซึ่งความเข้าใจที่ดีขึ้น